อย่างนี้แหละ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปล่าท้าผีกันนะคะ
ท้าทายผีอะไรล่ะ
ตอนนี้นะคะ บรรยากาศวังเวงมากเลยค่ะ
ไม่เห็นวันเวงเลยเดินมาคนเดียวยังได้
บนถนนที่เงียบสงบ
เงียบสงบเลยค่ะมืด
เพิ่งมีรถผ่านหนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่บ้านแห่งหนึ่ง
บ้านของผีล่ะ
นะคะ
หนูไปล่าท้าผีบ้านเทียนอีก
มืดมากค่ะ ไปค่ะ กำลังจะมีรถผ่านอีกหนึ่งคันนะคะ ไปค่ะ
เลยนะคะ
เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะเราจะวิ่งแล้วค่ะ นี่ไงคะผีล่าท้าผี
ใช่ไหม
เนื่องจากเราได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะคะ อยู่ในโรงสีนะคะ ก็เลยออกมาดูนะคะ ว่ามันคือเสียงอะไร เป็นเสียงของไก่มันตื่นนะคะ ก็เลยอยากรู้ว่าตื่นเพราะอะไร เดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยนะคะ จากที่เราสังเกตกันมาเราก็เห็นต้นตอของเสียงแล้วนะคะ นั่นก็คือ มีนกพิราบนะคะ มันลงเข้าไปอยู่กับไก่ แล้วไก่ก็ตื่น ตอนนี้เราต้องช่วยนกพิราบให้ออกมาจาก โอ๊ย เนี่ยค่ะ ไก่มันตื่นแล้วมันก็ตื่นด้วยกันหมด เราต้องช่วยนกพิราบออกมาจากกรงไก่ให้ได้ก่อน แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้นะคะ ว่าจะทำยังไง เดี๋ยวเราลองไปช่วยกันก่อนนะคะ ทำไงวะ ตัวไก่มันออก ดับพี่ดูเลย เอานกออกวะ
อะไร
นกอะไม่ออก นกออก เฮ้ยนกออกแล้ว นกออกได้แล้วนะคะ แต่ไม่ยอมบินค่ะ บินอุ้ยนี่ดูกระปีกมันหลุดออกหมดเลย สงสัยโดนไก่จิก บินแล้ว แต่นกมันไม่บิน ไปยัง อุ้ยบินแล้วบินแล้ว บินแล้ว นกไปแล้วนะคะ ปล่อยนกคืนสู่อิสรภาพ เดี๋ยวจัดระเบียบไก่ก่อน